นี่คือประเทศไทย ป้ายโฆษณาบอกทางหรือว่าป้ายโฆษณาสินค้าส่วนหลายจะเป็นตัวหนังสือไทย หายากที่จะเป็นตัวหนังสือชาวต่างชาติ แม้แต่ภาษาอังกฤษบางบ่อนบางป้ายแทบจะหาบ่มี กฎหมายบ้านเพิ่นควบคุมป้ายโฆษณาและราคาสินค้าได้ดีจริงๆ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสมจิตก็กำลังเดินขึ้นด่านนครพนมพี่น้อง อ่า ถือว่าข้างหน้าของบ่าวสมจิตก็มีพี่น้องชาวไทย แล้วก็ชาวลาว อันแบกข้าวแบกน้ำแบกปูแบกปลาพี่น้อง เครื่องใช้ของสอยเนี่ยไอ้ลุงปุงใหญ่ไผก็ได้ ขึ้นข้ามไปไทยพู้นแหละ บางคนก็ข้ามไปทำงานอยู่ฝั่งไทย เอาข้าวเอาน้ำไปเนาะ บางคนก็พี่น้องชาวไทยกลับมาลาว มายามญาติพี่น้องก็ได้ของฝากของต้อนพี่น้อง อ่า สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็ข้ามมานครพนมคือเก่าพี่น้อง ต่อจากคลิปก่อน พาพ่อมาคลินิกมาตรวจสุขภาพพ่อเนาะพี่น้อง คลิปก่อนสมจิตก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับราคาสินค้าอยู่ทางฝั่งไทย อ่า แต่ละชิ้นแต่ละอันเนาะพี่น้อง แทบทุกอย่างนั่นแหละ เพิ่นจะติดป้าย อ่า ราคาสินค้าไว้เพื่อให้ผู้เข้ามาซื้อเข้ามาจับจ่ายใช้จ่อยนี่สบายใจเนาะพี่น้อง อ่า ถ้าว่าเงินพอส่ำใดก็แม่นจับเอาไปโลด บ่จำเป็นต้องมาต่อราคาให้มันยุ่งมันยากเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ากฎหมายทางบ้านเพิ่นก็เข้มข้นควบคุมได้ดีเนาะพี่น้อง ถึงว่านครพนมเป็นจังหวัดหนึ่งที่ติดกับขอบเขตชายแดน สปป.ลาว แต่ว่าเรื่องการควบคุมราคาสินค้าก็ถือว่าทั่วถึงกันอีหลี นอกจากนั้นก็เรื่องเงินเนาะพี่น้อง การใช้เงินก็ อ่าถึงว่าจะอยู่ในขอบเขตชายแดน แต่เว้าเรื่องเงิน บ่าวสมจิตลองเอาเงินกีบข้ามมาสักใบสักหยังเนาะพี่น้อง ข้ามมาฝั่งไทยเพื่ออยากลองใจเบิ่งแม่ค้าทางฝั่งไทยว่าเพิ่นสิเอาบ่ เพิ่นสิรับบ่เงินกีบเนาะพี่น้อง เพราะว่าอ่าเว้าถึงตลาดชุมชน ตลาดอันลาวไทยก็ข้ามไปมาหาสู่กันอยู่เนาะพี่น้อง ตลาดนัดอยู่ฝั่งไทยพี่น้องชาวลาวก็ข้ามมา บางเทื่อมีงานบุญงานหยังฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็ข้ามไป ข้ามไปขายเครื่องขายของเนาะพี่น้อง ลองเอาเงินกีบมาอ่าให้แม่ค้าจ่ายค่าสินค้าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นบ่เอาเด้พี่น้องเอ้ย ยอมรับว่าโอ้เพิ่นเข้มเข้มข้นควบคุมอีหลีราคา เรื่องการใช้จ่ายเงินตราต่างประเทศนี่ก็ได้ แน่นอนอีหลีพี่น้อง ถ้ามามาเว้าเรื่องอยู่บ้านบ่าวสมจิตก็ถือว่าโอ้ถ้าขอบเขตชายแดนก็บ่ว่าแต่เป็นขอบเขตชายแดนไทยลาวเนาะพี่น้องอ่าถ้าขอบเขตชายแดนไทยลาวริมแม่น้ำของเนี่ยโอ้ใช้เงินบาทนี่ก็ถือว่าหลาย นี่เว้าถึงขอบเขตกายขอบเขตไปก็ยังนิยมกันใช้หลายสำหรับคนลาวที่ใช้เงินบาท นอกจากนั้นอ่าทางภาคเหนือแถวแขวงพงศาลีแถวนั้นก็ใช้เงินเหยาะเงินหยวนไปซั้นพี่น้องก็ลาวเงินกีบก็มีอยู่แล้วก็เงินหยวนไปพร้อม และเขตภาคอันตะวันออกบ่ว่าบ่ว่าจะเป็นทางแถวบัวละฟ้าพู้นพี่น้องขอบเขตชายแดน เพิ่นก็ยังใช้เงินด้งเงินกีบไปเคียงคู่กันไป แล้วก็เขตภาคใต้แถวกัมพูชาเนาะพี่น้องก็ถือว่าใช้เงินอันกัมพูชาก็มีหลายเขตหลายท้องถิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าอ่าสมจิตข้ามมานครพนมมื้อนี้ก็ลองสิเอาเงินกีบมาใช้อ่าเบิ่งว่าเพิ่นสิรับบ่แต่ว่าอ่าผลสรุปออกมาเพิ่นก็อ่าบ่รับเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าหาเปลี่ยนเอาเงินบาทยาก แม่นแม่นอยู่แม่ค้าทางฝั่งลาวข้ามมาขายของอยู่ฝั่งไทย ส่วนหลายเพิ่นจะใช้เป็นเงินบาทแล้วข้ามมาภาคพี้ เพิ่นบ่ค่อยเอาเงินกีบมาใช้ซื้อเครื่องซื้อของอยู่ทางฝั่งไทยแล้ว ข้ามมาเพิ่นก็แตกเอาเงินบาทมาใช้ มันก็เลยเปลี่ยนคืนยากเพิ่นว่า นั่นล่ะ ทางบ้านเพิ่นเพิ่นคุมเข้มอีหลีแหละพี่น้อง นอกจากนั้นอ่าสมจิตก็ได้มาสังเกตเบิ่งป้ายพี่น้อง เรื่องป้ายโฆษณาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องอ่าถือว่าบ่งบอกถึงประเทศใดประเทศหนึ่งอ่าบ่ว่าจะเป็นป้ายอ่าการบ่งบอกถึงถนนหรือว่าซอย หรือว่าป้ายโฆษณาสินค้า หรือว่าโปรโมตอิหยังต่างๆเนาะพี่น้อง จะเป็นภาษาไทยเป็นส่วนมากพี่น้อง แล้วก็ฟอนต์มันสิใหญ่กว่าอ่านฟอนต์ภาษาต่างชาติถึงจะมีก็ได้ แม้แต่ภาษาอังกฤษก็ยังบ่ค่อยปรากฏเห็นอ่าในอันป้ายโฆษณาต่างๆอ่านี่ก็แม่นบ่อนขายลอตเตอรี่ว่าสมจิตสิเอาจักใบจักใดบ่เนาะ พอสิได้เมือพันตอนแลงนี่บางเทื่อว่าถูกนำเขาจักใบจั่งใดพอสิได้เป็นเศรษฐีน้อยจักบาท นอกจากนั้น เรื่องแม่ค้าชาวขายอยู่ตามริมถนนก็บ่ค่อยปรากฏเห็นดอกชาวต่างชาติที่จะมาขายแย่งอาชีพ อาชีพสงวนแล้วก็สิว่าอาชีพสงวนของ อั่น ของชาวไทย เพราะว่าแต่ละประเทศก็ อ่า มันต้องมีเนาะ อั่น อาชีพสงวนไว้สำหรับประชาชนในประเทศนั้นๆเนาะพี่น้อง อ่า ยกเว้นแต่ว่า อั่น บริษัทใหญ่ๆเข้ามาลงทุน อ่า โดยใช้เงินอันมหาศาล อ่า เพิ่นจั่งมีนโยบายในการมาขายเนาะพี่น้อง ถ้าว่า อ่า บริษัทห้างร้านน้อยๆหรือว่าแม่ค้าชาวขายเครื่องของขายหรือว่าตั้งร้านเล็กๆขายนี่ก็ โอ้ อยู่ฝั่งไทยถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นจับอีหลีแล้วก็เห็นข่าวข่าวหลาย อ่า ถือว่าเห็นมาตลอดเนาะพี่น้อง อ่า เป็นต้นแม่นชาวต่างชาติที่ลักลอบหั้นแหละ อ่า ขายหมูปิ้งบ่ ขายปิ้งย่างหรือว่าขายทุเรียนข่าวข่าวปีก่อนนั้นก็ได้ ก็โดนจับตลอดเนาะ ถือว่า อ่า ไผเฮ็ดก็แม่นลักลี้เฮ็ดนั่นแหละ เพราะว่าเป็นอาชีพสงวนของบ้านเพิ่น อ่า ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้อง อ่า อาชีพนี้ก็ถือว่าสามารถทำให้ อ่า คนรากหญ้าหรือว่าคน อ่า เช้ากินค่ำหรือว่าคนในฐานะพอปานกลางก็สามารถเลือกใช้ได้ เป็นต้นแม่นช่างตัดผมบ่ ร้านเสริมสวยบ่ ตัดหยิบบ่ หรือว่าร้านขายปิ้งย่างอิหยังต่างๆเนาะพี่น้อง มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้อง สามารถสร้างเวียกเฮ็ดงานทำ โดยเฉพาะแม่นเวียกเสริมให้แก่คนในประเทศนั้นๆ
หมอทิตา กายไฟแดงบ่ กำลังย่างหาคลินิกหมอทิตาอยู่ ติดรถขี่สามล้อกับสามล้อมาพี่น้อง ถามสามล้อเพิ่นว่ามันอยู่ไกลๆนี่ก็เลยสิย่างมา ผมบ่เคยมาจักเทื่อแถวนครพนม
ตรงหน้าบ่าวสมจิตนี่ก็เป็นป้ายโฆษณาพี่น้องที่ว่าบักใหญ่ แทบจะบ่เห็นภาษาต่างชาติเลย อ่า เป็นภาษาไทย นี่พี่น้อง เป็นห้างทอง แต่เป็นภาษาอ่าไทย อ่าเลี่ยนๆไปละ ส่วนหลายจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็บางบางเทื่อเพิ่นก็ฮ้อนบ่ได้เขียนซับ
ใดเนาะ
เขียนแต่จุดสำคัญ อ่าภาษาไทยแหละหลักๆถือว่าบ่งบอกถึงว่า ประเทศไทย ต้องเขียนเป็นภาษาไทยแล้วก็ป้ายเป็นภาษาไทย นี่พี่น้อง สมจิตก็ย่างมาไกลหลายมื้อนี้ก็ได้ย่างเลาะเบิ่งสังเกตเบิ่ง อ่านอกจากนั้นก็ยัง อ่าสังเกตเบิ่งอันเรื่องถนนหนทางเนาะพี่น้องบ้านเพิ่นนี่ เท่าที่บ่าวสมจิตขึ้นมาจากด่าน อ่านครพนมขึ้นมาเนาะพี่น้อง อ่าถือว่าบ่ค่อยเห็นเด้ออันเว้าเรื่องอัน
ตาอยู่ซื่อ
ขยะขี้เหงื่อใบตองมีแต่ถังขี้เหงื่อแหละพี่น้อง วางเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดคือบ่อนนี้ก็ มีถังขี้เหงื่อวางไว้ สำหรับอ่าคนที่ซื้อเครื่องซื้อของมา
ที่เขาทั่วโลกอยู่นะนะ
อ่ากินนะถุงเศษถุงยอกถุงยางก็ อ่าทิ้มไว้ในถังขยะ บ่จำเป็นต้องไปบอกเด้อพี่น้อง
ถาม
เพราะว่า
พระเจ้าอยู่นั่นเพิ่นว่าชี้มาทางพี่ละ
มันขึ้นกับการปลูกจิตสำนึกได้แล้ว
ว่าติดตา
ทุกคนก็ตื่นตัวเอาเองเลย มีขยะมีหยังก็ต้องย่างไปโลดอัน ถังขี้เหงื่อฮะบ่มีสิว่าวางถิ้มลงข้างทาง
เราลบขึ้นไปละ
กฎหมายเพิ่นก็น่าจะมีนะตัวนี้ก็ กฎหมายเกี่ยวกับการการควบคุมเรื่องขยะนี่
อ่านป้ายหรือว่า
ถ้าว่าถิ้มชะชายนี่ก็น่าจะมี
หรือว่าป้ายมัน
มีผลต่อกับตัวเองเนาะหรือว่า
น่าจะเขียนอันนั้น
เป็นเพียงมารยาทบ่ มันก็เป็นสิ่งที่น่าอายได้ล่ะ ถ้าว่าเบิดหมู่เบิดคู่นี่ บ่มีไผถิ้มขี้เหงื่อทั่วทีปเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเป็นเราหรือว่าเป็นคนอื่น อ่าเห็นถิ้มขี้เหงื่อ
ไปหา
ลงริมถนนริมหยังหมู่เห็นก็เป็นน่าละอายเป็นเป็นน่าเกลียดอีกแบบหนึ่งเด้ สำหรับบ้านเพิ่น ก็ถือว่าถ้าคนลาวข้ามไปฝั่งไทย ก็น่าจะเรียนรู้เรื่องนี้เนาะ ไผก็คือสิเข้าใจเรื่องความสะอาดนี่เพิ่นก็ โอ้มาเป็นอันดับต้นๆอีหลี คิดเห็นตอนบ่าวสมจิตไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเรื่องห้อง นอนห้องหยังนี่โอ้เฒ่าแก่เพิ่นได้ อ่าย้ำตลอดเดะรวมหรือว่า ประชุมแต่ละทิศหรือว่าแต่ละเดือนเนาะพี่น้องบางครั้งก็เพิ่นก็ได้เข้าไปกวดห้องเพื่อความสะอาดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแหละ เพราะว่า บ้านเพิ่นเรื่องความสะอาดเอามาเป็นอันดับหนึ่งล่ะ อ่าบ่ว่าจะเป็นการแต่งอยู่ครัวกินก็คือกันพี่น้อง เป็นหม้อกระทะหม้อค้างบ่ เป็นอัน อ่าน้ำมันฟืดน้ำมันหยังที่มันเราทอดหลายเทื่อหลายหยังก็เพิ่นให้เปลี่ยนให้หยังเนาะพี่น้องแม่นอยู่อัน อ่าประหยัดประหยัดก็เพื่อสุขภาพได้พี่น้องเพราะว่า น้ำมันฟืดนี่เราทอดหลายเทื่อหลายครั้งมันก็เฮ็ดให้อัน อ่า มีอัน โรคอ่าพยาธิอยู่ในหั้นเนาะพี่น้องสามารถเกิดเป็นโรคร้ายได้น่ะนะ ช่วงนี้คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง สมจิตก็ย่างไปย่างมาเพื่อสังเกตเบิ่ง เพราะว่า นครพนมก็แม่นอยู่ไกลบ้านบ่าวสมจิต แต่บ่าวสมจิตก็บ่เคยอ่าข้ามมาจักเทื่อเดะเว้าความจริงนะ ตอนไปไทยก็ข้าม ว่าบ่ข้ามก็ข้ามครั้งหนึ่งพี่น้อง ข้ามก็ขึ้นอ่าสะพานพู้นล่ะ ข้ามไปก็เข้าอั่นอ่าคิวรถแล้วก็ ไปกรุงเทพเลย ลงกรุงเทพเลย บ่ได้แว่ย่างเลาะลิ้นแบบนี้
เฮ็ดหยังเฮ็ดบดบ่นี่
เฮ็ดเบิดล่ะมีเท่านั้นเอาบ่จ๊ะ
อันขายไปได้นี่
ละห้าสิบ
ห้าสิบ อันนี้เฮ็ดขาวบ่
ขาวห้าสิบ เฮ็ดฟาง
เฮ็ดฟาง
ห้าสิบ
นะ ก้อยวะ ฮะ ฮะ
อ่าหลังจากที่บ่าวสมจิตได้พาพ่อย่างเลาะเบิ่งอ่าหลายบ่อนเนาะพี่น้อง ก็มาแวะถามเบิ่งเห็ด เห็ดอันบดแล้วก็
เล็ก
เห็ดขาฟอน
ซกเล็กจานหนึง
อ่า
ซกเล็ก
ตอนนี้ก็เวลาอยู่
ก้อย
สิบสองโมงครึ่งพี่น้องสิพาพ่อมา กินลาบซกเล็ก หรือว่าก้อยเนื้อพี่น้อง พ่อเพิ่นก็อยากลองอ่าฝีมือพี่น้องชาวไทยว่าอ่ารสชาติสิเป็นจั่งใดแตกต่างกับอยู่ฝั่งลาว พิเศษก็คือว่าอ่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ใส่เพียเนาะพี่น้องใส่เพียใส่โพนนั่นล่ะ ถ้าว่าไผอั่น มักอ่าอาหารสายนี้ก็น่าจะรู้เนาะพี่น้องเรื่องเพียโฟน ถ้าผู้บ่มักก็คือว่ากินบ่ได้หั้นแหละ อยู่ทางฝั่งไทยนี่บ่อนร้านที่บ่าวสมจิตสั่งนี่บ่มีเด้อพี่น้องเพียโพน
มีเพลียบ่
เพิ่นใส่แต่บี
สิบ่ใส่ดอกอันนี้
มีบีแท้แล้วก็บีเทียมใส่
อันนี้ก็บ่ใส่ดอก
อ่า จานหนึ่งพี่น้อง
อันนี้ก็ออกจนจนขาวคัก
เบิ่งว่าราคามื้อนี้มันสิเท่าใด
คือ บ่คืออยู่บ้านเราดอก
แต่ว่าเพิ่นติดป้ายดอกเลือกป้ายอั่นราคาขายบ่าวสมจิตก็สิสั่งหลายหลายแนวมันก็สิรวมขึ้นไปเนาะพี่น้อง นี่มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
ต้มมันบ่
ใช่ละ ถุงเท่าใดเด้สิบบาทบ่ ประมาณนั้นล่ะ
อ่ะมากินข้าวพี่น้องบาทนี้ อ่าข้าวกระถุงสิบบาท อ่าก้อยกระถุงสี่สิบบาท หรือว่าจานละยี่สิบสี่สิบบาทพี่น้องก็มีน้ำต้มแถมมาตำหลัง บ่าวสมจิตกับกับพ่อก็สิกินข้าวแล้วพี่น้อง
ส่วนหลายมีแต่แบบ
ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม เป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิต
บ้านเฮาเลย
อ่าจังใดก็
ไปลอง
พาพ่อกินข้าวก่อน รสชาติก็แบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องถึงจะบ่ได้ใส่เพียแต่ว่า อ่าใส่บีก็ถือขมอำลำคือกันพี่น้องมาจวดๆนำกันพี่น้อง สุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดี สวัสดี